เช็คสวัสดีครับหนึ่งสองสามสี่ เช็ค one two three สวัสดีครับหนึ่งสองสามสี่ Two, two, two.
ทานข้าวอยู่ดีๆเอ๊ะ
Two, two.
ทานข้าวอยู่ดีๆสงสัยทำไมส้มตำวันนี้หวานจัง อ๋อ มันไม่ได้เป็นที่ส้มตำฮะ มันเป็นที่น้ำครับ
Two, two.
ตอนแรกตอนแรกที่ชิมส้มตำใหม่ๆมันก็ไม่หวานนะทานไปทานไปทำไมส้มตำร้านนี้มันหวานจัง หรือเขาเอาน้ำตาลปี๊บไปบีบใส่ไว้ก้นถ้วย แปลกใจมาก นะฮะ ส้มตำที่งานนี่คือหวานมากตอนแรกคือกำลังดีนะมันก็เปรี้ยวหวานอยู่แหละตามสไตล์ส้มตำ รสชาติภาคกลางทั่วๆไป ทานไปทานมาโอ้โหส้มตำผม อ๋อไปเปิดดูไปไปไปตัก ไปตักดูก้นก้นถ้วยโอ้น้ำตาลปี๊บเป็นปึกเลยฮะ ตกใจถึงว่าหวานแท้ นะครับ อ่ะตอนนี้นะครับผมบอกไว้เลยว่าบ้านใครมีบอระเพ็ดนะฮะเด็ดมาทานเลยครับ ผมว่าหวานแน่นอนฮะ ลองฮะลองฮะลองหยิบเลยฮะใครบ้านใครมีบอระเพ็ดนะฮะ หยิบใส่ปากเลยฮะ รับประกันไม่มีความขมฮะตอนนี้ด้านล่างกล้องประมาณสองร้อยกว่าตัวฮะเล็งมาด้านบนครับ ดูดูกล้องด้านล่างนะฮะสองร้อยกว่าตัวซูมซูมมายังด้านบนนะฮะด้านบนเขามีอะไรกันฮะ สำลักความหวานของส้มตำ เจ้าตักผิดจานบอกแอดเนี่ยสงสัยอยู่ ตอนไปสั่งที่ร้านส้มตำก็บอกว่าเอาเปรี้ยวหวานธรรมดาพริกประมาณ สี่ห้าเม็ดเผ็ดพอประมาณ ไงกินไปกินมานะครับมะนาวหายไปไหนหมดเหลือแต่น้ำตาลปี๊บก้นจานครับ แอดพูดจริงหรือเล่นมุกฮะ นะครับอ่ะ ก็ ชมบรรยากาศกันไป เบื้องต้นนะฮะสงสารคนข้างล่างฮะ โฟกัสดีๆหน่อย เมนูลงมาก่อน ลงมาก่อนมันไม่เป็น นิ่งสวิตนิ่งนิ่งกด ลองเมนูนะเมนูแล้วหมุนนะ ลองลองกดไปเมนูโฟกัสแล้วหมุนเลย มันไม่ชัดเลย ไปใหญ่แล้ว ยังหนักกว่าเดิมอีกตองอะ เอาไงเอาดีๆทำดีๆ มันยังแก้ปัญหาไม่ได้เลยมันหลายวันแล้วนะ
ฮัลโหล
มันเบลอร์
ฮัลโหลเอ่อขอขอขออนุญาตสักครู่นะคะเอ่
เฮ้ยไม่ต้องเมนูแล้ว ต้องซูม เร็ว
อรถคันไหนนะคะที่เกิดอุบัติเหตุนะคะรบกวนติดต่อพี่กาดให้หน่อยค่ะพอดีทางโรงพยาบาลต้องการทะเบียนรถนะคะ รถคันไหนนะ รถคันไหนนะคะที่น้องขึ้นบนรถอะค่ะรบกวนติดต่อกาดนะคะขอบคุณค่ะขออภัยค่ะ
ดูบรรยากาศด้านล่างนะครับ ลงมาก็ได้ภาพมันไม่ชัดเลยอะตองตัดภาพไม่ได้เลยอะลงมา โอเคนะครับตอนนี้รู้สึกว่าตากล้อง จะโดนบอกว่าให้อยู่ด้านล่างก่อนฮะเพราะว่าด้านบนเนี่ย น่าจะเป็นสถานที่
เก็บเอาไว้
ไปหน่อยเร็ว
ให้ดาวตก ขอ ให้ดาวตก ตกจากฟ้า ให้ดาว
รักแรกของบางแก้วใช่ไหมครับ รักครั้งแรกหัวใจก็แตกสลาย เร็วเกินไป
มึงร้องรักแรกเหรอ กูจะต้องร้องเพลงที่มันเข้ากับเพลงรักแรกเพลง
รักแรกสาวแหล่
เอางี้ ลูกเทวดา โอ้มันสิบกว่าปีแล้วครับ เดี๋ยวขอเวลาจังหน่อยก่อน สิบกว่าปีแล้ว ไม่เหงื่อออกเลย ร้อนร้อนร้อน ทุกคนร้อนไหม อยากให้นุกกับปายไปเป็นแฟนให้ไหมจ๊ะ อ้าวปายเพลงอะไรดีวะ
ลองดู ลองดูสักนิดสักหน่อย ไม่รู้ว่าจะได้ร้องไหมจำเนื้อไม่ได้ครับ ไป
เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยน แต่เจอเธอ คอยเธออยากเดินที่ได้ไป อย่าดิ มุกแม่ มุกแม่ เอาเปิดเนื้อแม่ตายยังอยู่
เพลงยังกับเพื่อน
เพอเจอ
มันหลง หนึ่งผลงานเพลงจากเสกโลโซครับ
ไม่ไม่
สมสัน
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอามันก็ขึ้น
ตั้งแต่เจอเธอใจก็คอย เจอเธอ
เอามาเช็สก่อน มึงจะร้องได้ทันทีเลย เจส เย่ ขึ้นมาพี่ชายขึ้นมาเลย เอาเช็ดอีกหนึ่งอีกหนึ่งรอบแล้วเช็ดพอเช็ดปั๊บขึ้นเลยขึ้นเลยนะ อ่าโอเค ชนปั๊บดื่มปั๊บกลืนเอือกเล่นเลย เชส
กดดันครับ
เนี่ยลงอยู่
ก็ข้าตะกืนอันนี้อยู่เตี้ย
ก็ไปเลยนะตั้งแต่เจอเธอเธอจะไปที่ไหน เอาใหม่ Yes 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 buddy yeah ตั้งแต่เจอ ให้กูขึ้นเนาะ
ตั้งแต่เจอเธอ
อ่ะเดี๋ยวกูขึ้นเลย
ใจก็คอย
ตั้งแต่เจอเธออ้าวไป โอเคค่ะพี่ไส้ขาโอเคค่ะ
หนึ่งสองสามสี่
โอเคค่ะเอาเลยค่ะเอาเลยค่ะ
เฮ้ยกูเหมือนเด็ก
แต่เจอเธอเอ้า
ใจก็คอย
ด้วยซาวทุกๆวันเนี่ย ไม่เคยได้ส่งให้เขาแกะแล้วไม่เคยร้องมาก่อน แล้วมาบอกหน้างานปั๊บก็งงอยู่ว่า
แล้วก็ไม่เคยส่งให้ตัวเองแกะด้วยครับ
ใช่ <laughs> อย่างเช่นเมื่อวานเมื่อวานเพลงอะไรนะไอของพี่วิทย์ไฮเปอร์เพลงอะไรนะ
วิทวิทย์หลายๆใจ
วิไม่ใช่
ไม่ใช่เอ่อรักแท้นั่นคือหลอกลวง
รักแท้นี่คือหลอกลวงร้องตอนซาวปั๊บ เราไม่ได้ดูสคริปต์ พี่เขาให้พี่เขาจัดให้ รักแท้นี่คือหลอกลวงมาไงไม่รู้ เออแล้วมันเป๊ะมากเลยนะครับ อ่ะ เคยฟังเพลงนี้ปะ สติงคุณร้องได้ เสียงเพลงในใจฉัน เอสพีเอฟ
เซอร์ไพรส์กันทุกวันนะเซอร์ไพรส์กันทุกวันนะ
ฮะ <laughs> เฮ้ยไม่ต้องไปห่วงเล่นไปเลยน้องเชื่อพี่ เอฟ ซี ตามไปกอกถ้าตบมือนี่ ฮะ เอส พี เอฟ แม่นประมาณเดี๋ยวกวานซื้อถือมันนี่ เอส พี เอฟ เสียงเพลงในใจฉันฉันอยากให้เธอรู้ไว้ว่าเพลงนี้ เอส พี เอฟ เอส พี เอฟ ก็ถือแล้วนี่ ว่าจะเถียงข่อยเด้อ อยากให้เธอฟังให้จบ แต่ฮุกมึงร้องนะ มันจะมีวงไหนที่มาแกะเพลงแล้วร้องให้ทุกคนฟังต่อแบบนี้ พ่อไปพ่อพ่อโชว์ความเก่งของวงมึงปิดเลยเขาเล่นได้
เดี๋ยวเดี๋ยวมาท่านฟังอยู่
เอ้าบ่เคยฟังอีลีติ เอส พี เอฟ
ชอบมากแต่ก่อน เพลงขโมยพร
เมื่อเมื่อไรจะไว้ใจได้เสียที เอส พี เอฟ ไหม เอ้า ข่อยก็คือเป็นน้องซุ้มอายอยู่วะ ถ้าอยากให้ไว้ใจ หรือทำผิด ไปเพื่ออะไรสาวต่อ
มีผัวแล้วเสียอีกดูนี่
เอาเพลงยุคเก้าศูนย์ที่กูร้องด้วยได้นะ ไม่อยากอยู่เฉยๆกูอยากร้องด้วย
เพลงอย่างละเฮ้ย
เราขอเพลงของแฮกเมอร์กีต้า จักไผ่
เคิร์มไหมล่ะเคิร์มไหมล่ะ
ไอ้แต่มามีมือนี่เขาเจ้าขอเพลงหักสุดท้ายมาสั่น เล่นซีเดาให้เขาหน่อยเด้อ ของหนูนี่แหละหักสุดท้ายที่หนูลองกันไหม
โอ้ยภาษาเพลง
เดี๋ยวจังจังมา
ภาษาเพลงก็จำไม่ได้เตี้ย
โอ้ ไอ้เอ้ยเล่นตัวใหญ่เลยว่ะ เพลงอะไรเพื่อน เคิร์มเหรอเคิร์มมีเพลงอะไรบ้าง
เคิมเคิม เฮ้ย
มันลองได้ถึงไงพี่ คอยจำว่าได้ว่ามันขี้ไหน ไอ้ป๊อปเปิดมึงดู
เอมิน่า อันนี้คือเสียสละพัดลมให้พร้อม นี่คือความรักที่บริสุทธิ์ นี่คือความรักที่ยิ่งใหญ่ เสียพัดลมเสียพัด แม้กระทั่งตัวเองก็ร้อนอยู่มา เมื่อครั้งเยาว์วัยใครขับ
ครับ ให้เขาพาจบแล้วครับ เห็ดเห็ดลง YouTube เล่นๆทำเป็นอาคูสตอก
อาคุสติกครับ
ลง YouTube เล่นๆให้ทุกคนฟังในยามเวลาที่โดนผัวทิ้ง
อ่า อ่า
ดีไม่มีผัวให้ทิ้ง แม่และติดนักร้องเพราะท่านไหนมีผัวติดตามบ้าน
เออ อันหน้าเวทีขอเพลงอะไรมานะครับเมื่อกี้ รักแรกมาหนึ่ง แฟนเราแต่ใจมาสอง ฮะ เงาะ เงาะ เนาะอ๋อ
เงาะป่าบ้าใบ
เนาะ
ยังไงจะมาสู่อาย อ้าว
อ๋อใจเธอรู้ดี คำเฉยๆรสหวาน อะไร
เย็นเลย เย็นเลย
โอ้
ไปเพื่อน
อะไรไม่เขียน
ไป ถึงร้อยถึงร้อย
อ่ะอันนี้อันนี้ถามถามหน่อยครับเอ่อคำถามจากข้างเวทีครับ อันนี้คือเล่นคอนเสิร์ตแล้วใช่ไหม
ครับ อ๋อข้างเวทีนี่หมายถึงพี่พี เอฟ ซี ที่อยู่ข้างเวทีเหรอ
ไม่ครับทีมงานครับ
พ่อเนาะเอาอีกว่าไปสอบอีกยังอีกบ่ลองอีกเพื่อนอีกบ่
ใจเธอ ใจเธอยังไงเฮ้ย
ไม่ไม่ไม่กูฮอน เฮ้ยเดี๋ยวผม
ใจ
เดี๋ยวถามก่อนน้องคนที่ตกรถเขามาหรือยังครับ
อ่ะ
ยังใช่ไหม
ยังไม่มาใช่ไหมครับ
วันนี้เขาจะได้มาไหม ถามคนที่รู้เหตุรู้ได้ได้ได้ไปโรงพยาบาลกับน้องเขาไหมเจ๊ตาลน้องเขามาไหม โอเค เดี๋ยวหา อะไรมารับขวัญน้องเขาเนาะเราเนาะสงสารน้องเขา
ใช่ครับ แต่จะนุกธนดลจะผูกแขนวันนี้สักห้าหมื่น